เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บหรืออาการป่วยของนักเตะที่ตามรบกวนทีมของเราอยู่ณเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแข้งคนสำคัญภายในทีมของเรา นั่นก็คือในรายของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีนั่นเองหลังจากเจ้าตัวมีอาการป่วยตามเล่นงานทำให้เขาพลาดการลงสนามให้กับทีมของเราตลอด2เกมหลังสุดในการแข่งขันทุกรายการ ไล่มาตั้งแต่เกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ที่เราลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ของเราเองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกวันแดงเดือดย้อนกลับไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วที่ซึ่งทางโซบอสไลก็ไม่สามารถที่จะลงสนามมาคุมเกมแดนกลางให้กับทีมของเราได้จนในการแข่งขันเกมนั้นลงเอยด้วยผลเสมอกันไป2-2ทั้งนี้คนที่ลงมาทำหน้าที่แทนเขาอย่างทางเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์เด็กปั้นของทีมเราที่ก่อนหน้านี้ก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นขึ้นมาแทบจะตลอดทั้งฤดูกาลแต่เหมือนว่าฟอร์มการเล่นของเขาเองก็จะหลุดลงไปดื้อๆในเกมดังกล่าวข้างต้นทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาและมันก็ทำให้มีแฟนบอลบางส่วนบ่นเสียดายที่ตัวของทางโซบอสไลดันมาป่วยพอดีไม่สามารถที่จะลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางเรดเดวิลดังกล่าวข้างต้นได้ ต่อมามันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเขาน่าจะฟิตกลับมาพร้อมลงเล่นในเกมที่เรามีทริปบุกไปเยือนทางไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมในเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรกแต่สุดท้ายทางโซบอสไลก็ยังไร้ชื่อในเกมนัดนั้นด้วยเหมือนกันและลงเอยด้วยการที่ทีมของเราบุกไปปราชัยกลับออกมา1-0นั่นหมายความว่าตลอด2เกมที่ทางโซบอสไลหายหน้าไปนั้นทีมของเรายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลย อย่างไรก็ตามล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะมีข่าวดีให้แฟนบอลอย่างเราๆได้พอจะใจชื้นกันขึ้นมาได้บ้างเมื่อตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตในดัชแมนเป็นคนออกมายืนยันเลยว่าในตอนนี้ทางโซบอสไลสามารถกลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้วแม้ว่าจะเป็นกับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีของเราก็ตามแต่มันจะมีโอกาสที่เราจะได้เห็นรายชื่อของเขาในเกมฟาดแข่งกับทางแอคคริงตันสแตนลีย์ในการแข่งขันศึก FA คัพรอบที่ 3 ในคืนวันนี้นั่นเอง ทุกๆเกมมันเป็นโอกาสที่เขาสามารถจะลงเล่นได้นะเกมนี้เองก็ด้วยเช่นเดียวกันสล็อตกล่าว ดอมสามารถกลับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีได้แล้วตั้งแต่เมื่อวันก่อนดังนั้นเราต้องมารอดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในการแข่งขันเกมนี้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวของนักเตะที่ไม่สามารถจะลงสนามในเกมการแข่งขันก่อนหน้านี้ให้กับทีมของเราได้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในรายของทางจอเรลคอนซาปะกลังดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันบ้าง เมื่อเขาได้ลงทำหน้าที่ในช่วงที่ทางโจโกเมสปะกลังสารพัดประโยชน์ของทีมเราได้รับบาดเจ็บและต้องพักรักษาตัวยาวนานหลายสัปดาห์ขณะที่ทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮับทีมชาติฝรั่งเศสที่แม้ว่าจะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาได้แล้วแต่ทางอาร์เนอร์สล็อตก็มีการออกมายืนยันก่อนหน้านี้ว่าทางโคนาเต้เองยังไม่พร้อมที่จะลงสนามได้ถึง2เกมต่อสัปดาห์ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะนั่นจึงหมายความว่าเราต้องการปากหลังอีกหนึ่งคนเข้ามาเป็นตัวหมุนเวียนลงสนาม นั่นทำให้เกมนัดล่าสุดกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ตัวของทางสล็อตจึงเลือกส่งทางคอนซาลงสนามเป็น11ผู้เล่นตัวจริงในเกมนั้นแต่สุดท้ายเราก็มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเขาออกและให้ทางวัตรุเอนโดดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นถอยลงมายืนเป็นปากหลังตัวกลางจำเป็นในช่วงที่เหลือของเกม แรกเริ่มเดิมทีมันก็มีความเป็นกังวลใจกันว่าตัวของควันซาจะมีอาการบาดเจ็บตามรบกวนหรือไม่อย่างไรกันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทางสล็อตจำเป็นจะต้องถอดตัวเขาออกแต่ทางนายหยาดัชแมนก็มีการออกมายืนยันหลังเกมว่าอันที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ตัวของทางควันซามีอาการป่วยตามรบกวนเขาและเจ้าตัวก็รู้สึกแน่นหน้าอกขึ้นมากลางเกมทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวเขาเพื่อความปลอดภัย เมื่อนักข่าวเอาประเด็นนี้มาถามจี้กับตัวของทางสล็อตก่อนเกมการแข่งขันกับทางแอคคริงตันสแตนลีย์เขาก็ได้ยืนยันเลยว่าตอนนี้ทางคอนซาได้หายดีแล้วและเขาก็พร้อมจะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมของเราในการคุมแนวรับสำหรับเกมที่แอนฟิลด์คืนวันนี้ด้วย สำหรับในรายของทางจอเรลคอนซาแล้วเขาก็เหมือนอย่างทางโดมินิกโซบอสไลน์นั่นแหละทุกเกมเป็นโอกาสสำหรับเขาได้หมดสล็อตกล่าวแล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าเขามีอาการป่วยมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนโน้นเลยนะแล้วผลจากเรื่องนั้นมันก็ทำให้ผมมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเขาออกในการแข่งขันนัดล่าสุดที่เราเผชิญหน้ากับทางท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นแหละ แต่ผมคาดหมายว่าเขาน่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับทีมของเราได้สำหรับเกมในคืนวันนี้ ดังนั้นใช่เลยคุณรู้ว่าเราสามารถจะใช้นักเตะเหล่านี้ได้ในทุกๆเกมซึ่งมันก็รวมถึงเกมในคืนวันเสาร์นี้ด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวความพร้อมของทีมเราก่อนเกมการแข่งขันกับทางแอคคริงตันสแตนลีย์ในการแข่งขันศึก FA คัพอีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูในรายของดาวรุ่งที่น่าจับตามองไม่ว่าจะเป็นในรายของทางริโอเอ็นกูโมฮาปีกตัวเทพที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีย้อนกลับไปเมื่อช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมารวมถึงอีกหนึ่งรายที่เป็นแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลภายในอะคาเดมี่ของทีมเราเองอย่างทางเทรเอนโยนี่ที่ซึ่งเขาก็ได้รับโอกาสมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในการแข่งขันฤดูกาลนี้ที่มีชื่อขึ้นมาติดทีมแม้ว่าจะยังได้ลงสนามไม่มากก็ตาม ล่าสุดนักข่าวก็จึงเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางสล็อตเลยว่าเราจะมีโอกาสได้เห็น2สุดยอดดาวรุ่งของทีมเราดังกล่าวข้างต้นลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางแอคคริงตันในคืนวันนี้หรือไม่เลยอย่างไรกัน ซึ่งทางสล็อตก็เปรยออกมาเลยว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นได้ เรายังคงฝึกซ้อมกันอยู่นะสล็อตกล่าว เมื่อวานก่อนนั้นเราไม่สามารถที่จะฝึกซ้อมได้เนื่องจากไฟลท์ที่เดินทางกลับมาจากกรุงลอนดอนของเรามาถึงที่นี่ช้ากว่ากำหนดการ ดังนั้นเราจึงให้วันพักผ่อนพิเศษกับทางนักเตะนะ เราจะมารอดูกันว่าแต่ละคนสามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายของพวกเขาได้เป็นอย่างไรกันบ้าง และจากนั้นเราจะตัดสินใจว่าเราจะส่งใครลงสนาม แต่สำหรับในรายของทางเทรเอนโยนี่นั้น พวกคุณก็น่าจะเห็นกันมาแล้วว่าเขามีโอกาสมามีชื่อขึ้นมาติดทีมของเราในหลายต่อหลายโอกาส แต่สำหรับในรายของทางริโอนั้นเขาเพิ่งจะมีชื่อติดทีมไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกมที่เราไปเยือนทางเซาท์แฮมป์ตัน อย่างไรก็ตามนักเตะเหล่านี้ยังคงทำผลงานได้ดี ทุกครั้งเลยที่พวกเขาขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเรา และเราก็ได้เห็นพวกเขาเล่นได้ดีมากๆด้วยยามที่ลงสนามให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปี ดังนั้นตราบใดที่พวกเขายังสามารถจะรักษามาตรฐานการเล่นเอาไว้แบบนั้นได้ มันก็มีโอกาสที่พวกเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ มันจะเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับตัวของพวกเขาเองไปโดยปริยายนะ แน่นอนที่สุดว่าเรามีโอกาสจะได้เห็นพวกเขาเล่น ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะขึ้นอยู่กับตัวของพวกเขาเองว่าจะสามารถรักษามาตรฐานแบบนี้เอาไว้ได้หรือไม่ จากคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางสล็อตหากเพื่อนๆจำกันได้ ย้อนกลับไปในศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่เราบุกไปเยือนทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน ในเกมดังกล่าวนั่นเองตัวของทางเทรเอนโยนี่ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริง ส่วนทางเอ็นกูโมฮานั้นมีรายชื่อเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกส่งลงสนาม แต่ทั้งสองคนนี้ก็ได้ขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมของเราอยู่เป็นประจำ และการที่เรามาเผชิญหน้ากับทีมในระดับลีกทูอย่างทางแอคคริงตันสแตนลีย์มันจึงเป็นโอกาสอันดีที่จะให้พวกเขาทั้งสองคนได้ต่อยอดพัฒนาการของตัวเองต่อไปตามลำดับ ไปกันต่อเลยกับข่าวของเราในวันนี้ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องความพร้อมของทีมเราสำหรับการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้กับทางแอคคริงตันสแตนลีย์อีกเช่นเดียวกัน เมื่อตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็มีการยืนยันต่อไปอีกด้วยว่าในตอนนี้มันไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บใหม่ๆมาตามรบกวนเราก่อนเกมการแข่งขันในนัดนี้ แต่เขาเองก็มีโอกาสที่จะหมุนเวียนนักเตะและให้บรรดานักเตะแกนหลักได้พักบ้างหลังจากทีมของเรามีโปรแกรมการแข่งขันค่อนข้างจะชุกในช่วงที่ผ่านมาและรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันที่รอเราอยู่ในอนาคตข้างหน้าอีกด้วย ดังนั้นการบริหารจัดการนักเตะภายในทีมเพื่อรักษาสภาพความฟิตของพวกเขาเอาไว้จึงมีความสำคัญ เมื่อถูกนักข่าวสอบถามว่าเรามีโอกาสจะได้เห็นการพักนักเตะแกนหลักบางคนหรือไม่ในเกมนี้ตัวของทางสล็อตก็ได้ตอบเลยว่า มันไม่ใช่เรื่องที่คาดเดาได้ยากเลยนะ เพราะคุณอยู่ในการแข่งขันเกมลีกที่มีเกมให้ลงเล่นมากมายเหลือเกิน ดังนั้นหนึ่งในสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือการที่คุณจำเป็นจะต้องให้นักเตะได้พักบ้างหากมันมีโอกาสเอื้ออำนวยให้สามารถทำอะไรแบบนั้นได้สล็อตกล่าว แต่หลังจากผ่านเกมการแข่งขันแต่ละนัดเราจะต้องมาดูการตอบสนองของทีมเราและมองย้อนกลับไปว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างในการแข่งขันแต่ละเกม ต้องยอมรับว่าในการเผชิญหน้ากับทางท็อตแนมฮอสเปอร์นั้นมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความเข้มข้นสูงเลยนะมันจำเป็นต้องใช้สภาพร่างกายค่อนข้างจะเยอะดังนั้นหากมองในมุมนี้ก็ถือว่าเราทำได้ดีแล้วแต่การที่พูดแบบนั้นผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าเราเล่นได้ดีที่สุดยามที่มีบอลในการแข่งขันเกมนี้นะ แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าหากคุณมีโอกาสให้สามารถหมุนเวียนนักเตะได้เราก็จำเป็นจะต้องทำมันนะมันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเพื่อรักษาสภาพความฟิตของนักเตะซึ่งนั่นจะเป็นหัวใจสำคัญกับการที่คุณจะต้องแข่งขันในระยะยาวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมีโปรแกรมการแข่งขันที่รอเราอยู่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของแนวรุกกันบ้าง หลังจากเมื่อวานนี้มันมีกระแสข่าวฮือฮาขึ้นมาเมื่อทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic และรวมไปถึงทางพอลจอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ทำงานให้กับทาง The Times ซึ่งก็เป็นสื่อที่เชื่อถือได้อีกเช่นเดียวกันจากแดนผู้ดีต่างก็มีการรายงานข่าวออกมาตรงกันเลยว่าลิเวอร์พูลของเรากำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางควีชาควารัสเคเลียสตาร์ดังจากค่ายอัสซูล่านาโปลีและมันก็มีความเป็นไปได้ที่ทีมของเราจะขยับซื้อตัวนักเตะรายนี้หากมันมีโอกาสเพิ่มขึ้นมาในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้อีกด้วย จากข่าวดังกล่าวข้างต้นนั้นมันก็มีความน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวหลังจาก X ที่ใช้ชื่อของทางจอร์จี้มามาดัชวิลี่ก็มีการโพสต์ภาพปริศนาเป็นรูปของทางควารัสเคเลียในเสื้อสีแดงขณะที่เขากำลังร่วมฉลองกับทางทีมชาติจอร์เจียอยู่พร้อมกับข้อความว่าจะมีมากกว่านี้อีกในปี 2025 ประกอบภาพดังกล่าวเอาไว้ด้วย นั่นจึงทำให้มันมีการตีความหมายกันต่อไปต่างๆนานาเลยว่าเขาต้องการจะสื่อข่าวส่งความว่าตัวของทางควารัสเคเลียกำลังจะย้ายมาสวมเสื้อสีแดงเพลิงของทางลิเวอร์พูลหรือไม่อย่างไรกัน แม้กระนั้นก่อนหน้านี้มันก็มีการออกมายืนยันจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะไปแล้วว่านี่มันไม่ใช่เพจจริงของทางมามาดัชวิลี่แต่อย่างใดหากแต่มีคนสร้างเพจปลอมขึ้นมาแม้ว่าด้านบนมันจะมีเครื่องติ๊กถูกสีฟ้าอยู่กำกับก็ตามทีซึ่งโดยปกติแล้วมันเป็นการแสดงออกว่านี่คือเพจจริงๆนะไม่ใช่เพจปลอมแล้วหากเราไปดูผู้ติดตามเพจนี้ก็จะพบว่ามีอยู่ราว 30,000 กว่าคนซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึงทางเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามคนที่จะออกมายืนยันเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือตัวของทางมามาดัชวิลลี่เองและเขาก็ไม่ปล่อยให้มันเป็นกระแสได้นานนะหลังจากเจ้าตัวมีการโพสต์ลงใน IG Story ของเขาและยืนยันเลยว่านั่นเป็นเพจปลอมอย่างแน่แท้เพราะตัวของเขาเองไม่ได้มี Account Twitter เลยด้วยซ้ำไป ผมไม่มี account Twitter เลยนะ มามาดัชวิลลี่โพสต์กำกับพร้อมกับมีการลงรูปเพจปลอมที่มีการอ้างชื่อเขาไปเขียนหลอกคนอื่นๆแล้วใส่เครื่องหมายสีแดงกำกับเอาไว้ตัวเบ้งเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันตรงกับสิ่งที่ทางเดฟโอซีเขาออกมาระบุตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่านี่มันไม่ใช่เพจอย่างเป็นทางการของตัวมามาดัชวิลลี่แต่อย่างใด ไหนๆก็เปิดประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสนใจของทีมเราในตัวของทางควีชาควารัสเคเลียกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย นักข่าวเองก็สงสัยเหมือนกันว่าแล้วสุดท้ายทีมของเราจะมีการยกระดับจากการให้ความสนใจเฉยๆมาเป็นการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปทาบทามนักเตะราย 23 ปีรายนี้หรือไม่อย่างไรกันและจากการที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตมีการมาแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันกับทางแอคคินตันสแตนลีย์ดังกล่าวข้างต้นนั้นเองมันเลยกลายมาเป็นโอกาสทองให้นักข่าวเอาประเด็นนี้เข้ามาสอบถามกับตัวของทางสล็อตด้วยเมื่อพวกเขามีการยิงคำถามตรงใส่เลยว่ามันเป็นความจริงหรือไม่อย่างไรกันกับการที่ลิเวอร์พูลมีข่าวว่าจะเข้าซื้อตัวทางควารัสเคเลียในครั้งนี้ เมื่อสักครู่นี้พวกคุณก็พูดเองใช่ไหมว่าทีมที่ตกเป็นข่าวกับเขาอยู่ผมก็ยังคิดขึ้นมาเลยนะว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นคุณกำลังหมายถึงสโมสรไหนกันสล็อตกล่าวแต่ผมก็เข้าใจว่าในฐานะสโมสรแล้วเราเองตกเป็นข่าวอยู่กับทางควารัสเคเลียจริง สิ่งที่ผมคิดเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คือตอนนี้เราอยู่ในเดือนมกราคมแล้วนะและผมก็คิดว่าผมเคยพูดมันไปแล้วหลังเกมกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดตอนที่มีนักข่าวมาถามประเด็นพวกนี้กับผมว่าอย่าทำให้ผมผิดหวังนะและกรุณาเอาชื่อของนักเตะเหล่านี้รวมถึงสโมสรเหล่านี้เข้ามาสอบถามเราเกี่ยวกับความสนใจของเราในตัวพวกเขา มันยังรวมถึงข่าวคราวเกี่ยวกับบรรดานักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นให้กับเรามากมายนักว่าพวกเขาจะย้ายไปอยู่ที่นั่นหรือจะย้ายไปอยู่ที่นี่คุณจะเห็นได้เลยว่ากระแสข่าวต่างๆมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้แต่9จาก10ครั้งในนั้นหรือบางทีอาจจะเป็น99จาก100ครั้งก็ได้นะเมื่อถึงตอนสิ้นสุดของตลาดซื้อขายนักเตะเกือบทั้งหมดมันจะเป็นข่าวที่ไม่มีมูลความจริง ดังนั้นคุณอยากจะให้ผมแสดงความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะข่าวลือก็จะยังคงมีต่อไปแต่สำหรับทีมของเราแล้วเราไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับประเด็นนี้นะ จากคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางสล็อตก็ทำให้มันมีการตีความหมายกันไปต่อเลยว่าหากมันไม่มีมูลความจริงเลยตัวของทางสล็อตก็คงจะตอบปฏิเสธไปแล้วแต่การที่เขายังมีการเปิดช่องเอาไว้ว่า9จาก10ครั้งหรือ99จาก100ครั้งมันเป็นข่าวลือก็ยังแสดงให้เห็นว่าในบรรดาข่าวลือก็มักจะมีข่าวจริงแทรกอยู่บ้างด้วยเหตุนี้จึงทำให้นักข่าวเชื่อว่าอันที่จริงแล้วลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่จริงแต่การที่พวกเขาจะมีการขยับตัวหรือไม่อย่างไรในช่วงนี้จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราจะต้องติดตามกันต่อนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นเชื่อมโยงทีมของเรากับทางควีชาควารัสเคเลียอีกเช่นเดียวกันแต่มาดูมุมมองจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราเองกันบ้างว่าอันที่จริงแล้วจุดยืนของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนั้นเป็นเช่นไรกัน เมื่อทางพอล กรอสเหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคก็มีการออกมาชี้แจงแถลงไขในประเด็นนี้แล้วเขาก็ได้ชี้ชัดลงมาเลยว่าควารัสเคเลียเป็นนักเตะที่ทีมของเราให้ความสนใจมาอย่างยาวนานและจนกระทั่งถึงตอนนี้มันก็ยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่แต่โอกาสการจะคว้าตัวนักเตะในเดือนมกราคมไม่ใช่เรื่องง่ายเว้นเสียแต่ว่ามันจะมีนักเตะคนใดคนหนึ่งภายในแนวรุกของทีมเราเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรไปจึงจะทำให้ดีลนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริงได้นั่นเอง จากการที่เรามีทั้งหลุยส์ ดีอาซและโคดี้กักโปก็แย่งชิงตำแหน่งในทางกราบซ้ายสำหรับแนวรุกทั้ง 3 คนอยู่แล้วนะและดาวิน นูนเยสกับทางเดียโก้โชต้าเองก็ยังสามารถจะขยับออกมาลงเล่นทางริมเส้นได้เหมือนกันกรอสกล่าว นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมลิเวอร์พูลค่อนข้างจะมีตัวเลือกที่ดีอยู่แล้วในตำแหน่งที่ทางควารัสเคเลียลงเล่นให้กับทั้งนาโปลีและทีมชาติจอร์เจียของเขา แน่นอนว่าทางลิเวอร์พูลมีความสนใจและให้ความชื่นชมในตัวของทางควารัสเคเลียนี่คือเป้าหมายของทีมเรามาอย่างยาวนานเลยนะแต่จากข้อมูลที่เราได้รับมาจากแหล่งข่าวที่แอนฟิลด์เองพวกเขาก็ระบุว่ามันน่าจะยังไม่มีการดำเนินการสำหรับการซื้อตัวเขาในตอนนี้เว้นเสียแต่ว่าสถานการณ์ภายในทีมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น หลังจากฟังเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่สำคัญมากที่สุดภายในทีมของเราเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางเวอร์กิล ฟานไดเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมของเรานั่นเองหลังจากในตอนนี้เขาเหลือสัญญากับทีมของเราอีกไม่ถึง6เดือนแล้วซึ่งผูกมัดเขาถึงแค่ช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้น นั่นจึงทำให้ทีมของเรามีความพยายามจะเดินหน้าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวเขาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือทางมาเซลวันเดอร์ครานนักข่าวชื่อดังจากทางเดอะเทเลกราฟสำนักข่าวเชื่อถือได้จากประเทศฮอลแลนด์ซึ่งเป็นสื่อหลักในบ้านเกิดของตัวฟานไดนั่นเองหลังจากเขามีการออกมายืนยันเลยว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลตกลงปรงใจจะยอมทุ่มเงินเพื่อรั้งตัวทางฟานไดเอาไว้กับทีมของเราต่อไปในระยะยาว โคดี้กักโปไรอันกราเวนแบกและเวอร์กิลฟานไดพวกเขาทั้งหมดต่างก็เริ่มต้นชีวิตการค้าแข่งที่นี่ในเอเรดิวิซีลีกของประเทศฮอลแลนด์นะฟานเดอร์ครานกล่าว แต่ในช่วงเวลาที่เขาลงเล่นที่นี่เราเองไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะสตาร์ดังระดับโลกได้ในระดับนี้ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูเรื่องการประเมินมูลค่าของพวกเขาในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามันทะลุหลัก 100 ล้านยูโรไปเรียบร้อยแล้ว ประเด็นที่ 2 ตามมาที่เราจะต้องติดตามดูกันต่อก็คือทิศทางของพวกเขาว่าจะเดินไปในทางไหนและอย่างไรกัน ส่วนในตัวของทางฟันไดเองนั้น พวกเขาก็พร้อมที่จะเปิดเซฟของธนาคารออกมาในช่วงไม่กี่วันนี้เพื่อการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขากับทางลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามแม้นักข่าวจากบ้านเกิดของตัวฟันไดจะมีการออกมายืนยันเช่นนั้น แต่ทางดิสแตนฟิลสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราเป็นการเฉพาะกลับมองว่ามันดูเหมือนจะเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของเขามากกว่าจะเป็นการรายงานข่าวถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ดังนั้นเราจะต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิด แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ